สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวป่าเด้อค่ะเด้อ มาหาเห็ดว่าเฮาสิได้เห็ดกันบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ป่าก็แห้งแห้งจ้ะพี่น้อง เบิ่งป่าน่ะ แห้งสิได้เห็ดบ่เนาะ เห็นทางอื่นเพิ่นออกเห็ดสวดๆ เจ้าของมาสิได้บ่เนาะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ไป เอ้า เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง เห็ดกอติ เห็ดหนาแหละ เห็ดกอติ โอ้ เห็ดกอจ้ะพี่น้อง สองดอก โอ้ ดอกอวบๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไปหาหมู่เพิ่นต่อเนาะค่ะเนาะ สิมีอีกบ่เนาะเนาะ ได้พอแกงบ่ เจอน้องกวางจ้ะพี่น้อง เพิ่นเห็นเฮาเพิ่นก็ยืนงงอยู่จ้ะ เอา ไปแล้ว ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ไป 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 ไปลูกไป พี่น้องจ๋า เห็นเห็ดเผิ้งหวานจ้ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่จ้า ตุ๊โปะค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นน่ะ โอ้ยจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย โชคดีค่ะ ปีนี้เจอเห็ดหวานแล้ว เจอเห็ดเผิ้งหวานแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกงามงาม โอ้ย สะออน ถึงว่าได้ดอกเดียวก็มีแฮงคิงจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ดีใจ อีกดอกหนึ่งแล้ว ตุ๊ปุจ้ะพี่น้อง ตุ๊ปุ เบิ่งเพิ่นกำลังงามจ้ะ โอ้ย เนาะ เดี๋ยวเอาไปตัดขาพร้อมกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้บ่ทันตัดขาเพิ่นดอก เอาไปตัดพร้อมกันเนาะค่ะ มันดอกงามแท้จ้า อ้วนตุ๊ปุอยู่ ย่างจนว่าโดนเนาะจ้ะ ซอสิพ้อเพิ่นดอกหนึ่งเนาะ เห็นเห็ดจากดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดอะไร มาเบิ่งกัน นี่อีกดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดหยังเนี่ย โอ้ เห็ดเผิ้งเลือดจ้ะพี่น้อง ตุ๊ปุ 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 เออจ้ะ เห็นเห็ดแม่ไก่จ้ะพี่น้อง ดอกงามงามเด้อเบิ่ง สิเก็บเด้อค่ะ อันนี้เด้อ งามคักค่ะพี่น้องจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง เห็ดแม่ไก่จ้ะ ดอกกำลังกินจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาจ้ะ เอา เอาจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาค่ะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ดอกกำลังกินจ้าพี่น้องจ้า อ่อนซ้อนแฮงจ้า อันนี้เพิ่นเฮ็ดเอาไปยำแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปยำจ้า อ่อนๆ จ้าพี่น้องจ้า เอ๊บ โอ้ยจ้าพี่น้อง โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ค่อย โอ้ย ตาย ตาย พี่น้องจ้า เบิ่งพุ้น ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง อ่ะ หักจ้ะพี่น้อง หักจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย ดอกคักดอกแน่เด้อพี่น้องเด้อ นึกว่ามันสิบ่ได้เห็ดจ้ะพี่น้อง มาพ้อเห็ดแม่ไก่จนได้จ้ะ พุ้นน่ะ ดอกเพิ่นจ้ะพี่น้อง เหนียวหนึบๆ เด้ เนื้อเพิ่นน่ะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ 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 หักเอาจ้ะพี่น้องเอ้ย ดอกกำลังกิน กำลังกิน เบิ่งเบิ่ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ ได้เห็ดแม่ไก่กับดีใจคักแล้วพี่น้องจ๋า เบิ่งเบิ่ง เจอเห็ดแม่ไก่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะ บ่เอาจ้ะ อันนี้เฒ่าแล้ว โอ้ย พุ้นน่ะ หลายคักจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งเด้อค่ะ คนเหยียบเพิ่นจ้ะพี่น้อง นี่ หลาย แต่ว่าอันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ เฮาบ่เอาจ้ะ โอ้ย นี่ฮอยคนเพิ่นตัดเอาจ้ะพี่น้อง นี่ฮอยเพิ่นมาตัดไปแล้ว ดอกอ่อนๆ นี่เพิ่นตัดไปก็มีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิเก็บเอาดอกอ่อนๆ นำเนาะค่ะเนาะ เอาอีกจ้ะพี่น้อง เอาอีก เนี่ยเพิ่นตัดไปแล้วก็มีจ้ะ นะ อันนี้ดอกอ่อนๆ เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิเก็บเอาดอกอ่อนเพิ่นอีกจ้า นี่ อันนี้ก็งามพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเนาะ เก็บเอาแต่ดอกเพิ่นงามๆ จ้ะ เบิ่งดู กำลังกินนะพี่น้องเอ้ย นี่อีก นี่อีกจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังงามจ้ะ เบิ่งเบิ่ง โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งกล้องตัดเอาพี่น้องจ้ะ เห็นกล้องบ่เนาะเนาะ บ่เห็นเห็ดบ่เนาะเนาะ เห็นเห็ดบ่ พี่น้องเห็นเห็ดบ่จ้ะ สิตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เบิ่งดอกเพิ่น งามขนาด โอ้ย กำลังกินจ้ะ กำลังกิน เนี่ย โอ้ย เบิ่งดอก เบิ่งเนื้อเพิ่นจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย เนื้อเพิ่นงามๆ เลย พุ้นน่ะ ดอกเพิ่นน่ะ อันใดมันบ่งามเฮาก็บ่เอาเนาะจ้ะ เอาเพิ่นไว้นี่ ถิ่มไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อ เก็บเอาแต่ดอกงามๆ จ้ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ เบิ่งเนี่ย งามคัก เดี๋ยวเด้อพี่น้อง สิพามาเบิ่งจุ่มนี่นะจ้ะ เบิ่ง งามคักบ่ แต่ว่าอันนี้บ่เอาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ บ่เอาเพิ่น เบิ่งเพิ่นงามคัก งามแน่ พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง โอ้ย ดอกใหญ่งามคัก อันนี้คิดว่าเพิ่นแก่จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็ได้หลายแล้ว เฮาบ่เอาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเพิ่น เอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันสิงัดหม่องมันดอกน้อยๆ พี่ดอกมาให้เบิ่ง เพิ่นสิเป็นจั่งใดพุ้น อันนี้เพิ่นเริ่มสิแก่แล้วจ้ะ เพิ่นดอกเพิ่นสีอันนี้แล้ว บ่เอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ่ายมาให้เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โอ้ย งามคักงามแน่ โอ้ย พุ้นน่ะ ดอกใหญ่ๆ ซะละ เดี๋ยวสิตัดขาก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัดขาก่อน บ่เอาเมือนำเนาะค่ะเนาะ ขาเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิตัดขาเพิ่นก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อันนี้ค่ะ เห็ดเผิ้งหวานจ้ะพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งหวาน เฮาก็สิบ่เอาอันนี้เพิ่นนำเนาะนะพี่น้องเนาะ อันนี้เห็ดเผิ้งอันแม่มด อันนี้เห็ดตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เห็ดเผิ้งหวานจ้า เนี่ยจ้ะ โอ๊ย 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 หัก โอ๊ย หักจ้อยพี่น้อง เพิ่น อันนี้ก็เป็นเห็ดนาแลจ้ะพี่น้องจ้า เอ้า อันนี้เห็ดนาแล อันนี้สิ อันนี้เอาเป็นเห็ดอัน ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเดี๋ยวตัดขาเห็ดก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่งกันต่อเนาะค่ะ ขอตัดขาเห็ดแป๊บจ้ะ ค่ะ ตัดขาเห็ดก็แล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ เก็บใส่กะต่า ได้เต็มกะต่าพุ้นแล้วพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องก่อนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ได้เห็ดก็ได้กะต่าหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้อง รวมๆ มื้อนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ